ครับผม สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาเข้าสู่ EP ที่ 4 นะครับ ในการ ทำคลิปเกี่ยวกับพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อออดวัดบ้านช้าง วันนี้ยังอยู่ในรุ่น 4 ปี 2515 เหรียญก้นแมลงสาบนะครับ สุดยอดเหรียญประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อออดนะครับ ที่มีคนนำไปใช้ขึ้นคอจริง ประสบการณ์จริงนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง จำนวนการสร้างที่การประเมินจำนวนการสร้างนะครับ เพราะว่ายังไม่มี หลักฐานทาง ลายลักษณ์อักษรชัดเจนนะครับ มีแต่การพูดคุยกันประมาณกันมานานละ วันนี้ก็เลยจะลองมานำ เผยแพร่กันจากการที่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วก็ สืบค้นข้อมูลแล้วก็เรื่อง เนื้อพิเศษของเหรียญรุ่นนี้ครับ นะครับ เนื้อเงินเจอกันแล้วครับแต่สิ่งที่ยังคาใจกันอยู่ผมเชื่อว่า ทั้งมือเก่ามือใหม่ทุกวันนี้ผมถามใครก็ไม่มีใครตอบได้ครับว่ามีหรือไม่มี ไอ้ที่บอกว่ามีเพราะเคยเห็นของคนนั้นคนนี้ห้อย แต่ผมบอกตรงนะคนที่บอกว่าเคยเห็นบางคนยังดูไม่เป็นเลย นะครับ หรือบางคนที่ดูเป็น เห็นแล้วกล้าพูดไหมว่าพระของเขาอาจจะไม่แท้ นะครับ เช่นเดียวกันกับเหตุผลนี้นะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้ผมจะพูดเหตุผลว่าทำไม อย่างที่ผมพูด EP ที่แล้วว่าผมคิดว่าเหรียญรุ่นนี้ไม่น่ามีการจัดสร้างเนื้อทองคำและเนื้อนาคนะครับ ผมมีเหตุผลนะครับ ด้วยการหาข้อมูลนะฮะทั้งการสอบถาม คนเล่นพระเก่าๆนะครับเล่นพระสายพระออดมานานทั้งมือซื้อขาย ทั้งสายเก็บนะครับ สายบู๊ก็แบบมีชื่อเสียงเนี่ยในการซื้อพระราคาแพงเนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเป็นช็อตๆนะครับ เอามาพูดถึงเรื่องจำนวนการสร้างก่อนดีกว่าครับจำนวนการสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็จะพูดไปแล้วก็พร้อมกับโชว์พระในมือไปเรื่อยๆนะครับเป็นเพลินนะครับ ก็โดยปกติแล้วการสร้างพระหลวงพ่อออดอย่างที่ทำ EP ที่แล้วมาเหรียญปี19เนี่ยครับ ก็ไม่น่าจะสร้างเยอะเช่นเดียวกันนะครับจำนวนการสร้างก็อยู่ระดับหลักพันหลักพันนะหลักพันนะครับ โดยมีความเชื่อส่วนตัวว่าเหรียญรุ่นนี้น่าจะอยู่ที่ไม่เกินหลักพันกลางๆนะครับอยู่ที่ระดับ 3,000 ไม่เกิน 5,000 เหรียญนะฮะผมเชื่อว่าเช่นนั้นนะครับ มันก็เป็นมาตรฐาน standard ของการสร้างเหรียญยุคนั้นอยู่แล้วนะครับ 5,000 เหรียญ 3,000 เหรียญ 10,000 เหรียญ นะครับซึ่งการจะสร้างเหรียญวัดไหนจะสร้าง 10,000 เหรียญได้ก็โหต้องแบบ มันต้องดูปัจจัยสิ่งแวดล้อมหลายๆอย่างนะครับทั้งจำนวนลูกศิษย์คนที่จะมาทำบุญการไปมา หาสู่วัด ถึงง่ายไหมเข้าถึงง่ายไหมการ คมนาคมนี่สะดวกไหมโอ้ยลิ้นพันกัน นะครับ ดังนั้นผมจึงเชื่อว่าเหรียญรุ่นนี้ก็สร้างอยู่แค่ระดับหลักพันนะครับ 3-4 พัน 5,000 เหรียญประมาณนี้ไม่น่าเกินนี้ละ นะ หรือว่าเยอะแล้วนะครับเนื้อเงินก็อย่างที่บอกว่าพบเจอเฉพาะใน บล็อกเนี้ยบล็อกตาเปิดหน้าผากแตกตอนนี้ยังเจอแต่บล็อกนี้นะ ผมยังไม่ได้บอกว่า เนื้อเงินอาจจะมีบล็อกอื่นก็ได้เรายังไม่เคยเห็นนะครับ แต่ที่เห็นแน่ๆคือบล็อกนี้เขาเชื่อว่ามีแต่บล็อกนี้ นะ ทำให้ต้องตีกันว่าตอนนี้เนื้อเงินมีการจัดสร้างให้บล็อกนี้ไปก่อนเพราะเราเห็นการความจริงกันแล้วว่ามีแค่บล็อกนี้บล็อกเดียว นี่คือเห็นจากของจริงนะครับทั้งรูปภาพและของจริง แล้วคราวนี้ทำไม ถึงมีบางคนบอกว่ามีเนื้อทองคำมีเนื้อนาค อันนี้ถ้าเกิดจากการที่เขาเรียกว่า เล่นมาเนี่ย เขาก็พูดกันมาตลอดครับผมถามจากคนที่เล่นซื้อขายกันมาเป็น10กว่าปี20ปีเนี่ยเขาบอกว่ามีกันนะมีกันนะ แต่ มันมีไม่กี่คนครับที่เคยเห็นเหรียญพวกนั้น มีแต่คำพูดว่าเคยเห็นอยู่ที่บ้านใครบ้านไหน มีตระกูลเป็นคนเก่าคนแก่นะครับ มันเป็นเรื่องไม่ยากครับสตอรี่อ่ะ ตำนานนิทานมันสร้างกันได้ครับบางทีมันสร้างด้วยการอุปโลกขึ้นมา หรือการสร้างด้วยการทำของยิงยัดลังก็มีนะครับ มันมีทุกยุคทุกสมัยนะครับ นะ เพราะคนสมัยก่อนเขาดูพระไม่เป็นหรอกนะครับบ้านคนมีเงินพวกนี้เขาดูไปที่ไหน พอเห็นว่าเป็นพระเกจิที่เองนับถือเนี่ยเอาไปโอ้นี่เนื้อทองคำนี่เนื้อนาคนี่เนื้อเงิน ก็เช่าซื้อกันละ ก็หน้าเหมือนก็หน้าก็เหรียญสภาพเหรียญก็เหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับสิ่งที่จะพิสูจน์ได้ดีที่สุดก็คือ เหรียญที่ว่ามีอ่ะมันต้องมีการ ปรากฏสู่สาธารณะนะครับ ไม่ว่าจะมาในรูปภาพหรือการเห็นตัวจริงหลายๆตานะ รูปภาพก็ต้องชัดเจนอย่างเงี้ยเนี่ยถ่ายมาเนี่ยถึงแม้จะอยู่ในกรอบเนี่ยมันก็ต้องเห็นครับหน้าหลัง นะครับแต่ที่เคยเห็นโชว์เนี่ย หน้าก็แบบถ่ายมาไม่ชัดอยู่แล้วหลังก็ไม่ให้เห็น นะแถมถ่ายมาเนี่ยแสงเต็มกลางวันเนี่ยแสงสะท้อนเต็มเนี่ยเต็มเลนเลยมองแล้วไม่เห็นเลยเบลอกว่านี้เยอะ ทั้งที่มีแล้วเวลาถ่ายรูปขายกันเนี่ยโดยเฉพาะคนเอามาโชว์เนี่ยมันถ่ายรูปตัวเองที่ขายโคตรชัดเลย แต่เวลาโชว์เหรียญระดับตำนานทำไมโชว์เหรียญที่แบบถ่ายมันดูไม่ออกดูเบลอดูบวม ดูกำกวม ข้างหลังก็ไม่ถ่ายเหมือนกับถ้าถ่ายมาแล้วเดี๋ยวมันจะรู้ความจริงว่าเหรียญนั้นมันดีหรือไม่ดีหรือเปล่าอันนี้คือผมที่ผมเห็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในเมื่อ สิ่งที่เราเห็นด้วยตาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ มันไม่เคยเจอที่เห็นแล้วเข้าตาสำหรับคนที่ดูเป็นเลยเนี่ย จะให้เชื่อว่ามีมันก็เป็นไปได้ยากนะครับ โดยเฉพาะเนื้อทองคำเนี่ย ผมมีการสอบถามนะ ผมจะไล่ลำดับจากเหตุการณ์ล่าสุดก่อนนะครับล่าสุดเนี่ยเหตุการณ์ล่าสุด ผมได้คุยกับพี่ชายท่านหนึ่งนะที่เล่น พระอยุธยาสายเก่าถ้าบอกชื่อไปก็คงจะรู้จักแต่ผมไม่ขอพูดชื่อพี่เขานะเพราะว่า เอาเป็นว่า พี่คนนี้ แกมีเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อออด ระดับแชมป์ ซุปเปอร์แชมป์ล้มแชมป์อยู่ในวงการตอนนี้น่าจะมีอยู่คนเดียวที่มีความสวยระดับนั้นนะครับ นะ สายหลวงพ่อพันวัดบ้านสร้างท่านก็เก็บเยอะหลวงพ่อออดนี่มีไม่ใช่น้อยเหรียญหายากหลักๆนะครับ นะพวกสมเด็จตะกรุดสามกษัตริย์พระบูชาผมว่าผมบอกแค่นี้สายหลวงพ่อออดรู้แล้วว่าใคร พอดีวันนั้นได้เจอกันที่บ้านของแอดมินนะครับแอดมินผมที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ผมกำลังคุยกันเรื่องพระแกแวะเข้ามาได้คุยกันหลายเรื่องสนุกสนานผมก็เลยถามเลยว่า พี่ผมถามจริงๆนะครับ ผมเรียกชื่อแกนะพี่ครับจุดๆๆ พี่เก็บมานานพี่เคยเห็นเหรียญทองคำของรุ่นนี้ไหมพี่ ก้นแมลงสาบ แกก็บอกแกก็ไม่เคยเห็น นะครับไม่เคยเห็นได้ยินว่ามีแต่แกก็ไม่เคยเห็น นี่ระดับคนเก็บพระหลวงพ่อออดมาระดับเกิน10 ปีนะเกินผมนี่4 ปีเพิ่งมาเล่นแต่ผมรู้จักพระออดตั้งแต่ปี57นะ นี่ก็จะ10 ปีแล้วเขาเล่นมาก่อนผมเป็น20 กว่าปีอ่ะประมาณ20 กว่าปีเขาเล่นมานานแล้วอ่ะ เขายังไม่เคยเห็นเลยครับ แค่ได้ยินว่าอยู่ที่บ้านนั้นบ้านนี้อะไรอย่างเงี้ย นะครับนี่ข้อที่1นะ แล้วแกบอกว่า มันมีอยู่ครั้งหนึ่งมันมีการบอกว่ามีเหรียญทองคำเนี่ยมาเปิดมาเอามาขายอยู่ที่บนห้างเดอะสกายก็แสดงว่าไม่นานนี้หรอกเพราะเดอะสกาย ก็อยู่มาไม่นานมาก เขาก็ไปดูกันสรุปแล้วมันก็เก๊ครับ ครับหนึ่งเก๊นะทองคำหนึ่งเก๊นะ เพราะฉะนั้นหนึ่งเก๊ครั้งนี้จาก มือระดับนี้ที่มีชื่อเสียง แบบบอกไปอ่ะคนเล่นพระระดับอยุธยาไม่มีใครรู้จักเขาครับ มันก็น่าจะยืนได้ว่าเหรียญที่บอกว่ามีเอามาขายมันเก๊ละหนึ่งเหรียญ และเหตุการณ์ที่ไล่ร้อนลงไปอันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญสำหรับผมนะ ผมได้มีโอกาสคุยนะครับคุยกับลูกชายของเฒ่าแก่หยี นะครับที่เป็นคนจัดสร้างหรือเป็นน่าจะเรียกว่าจะสร้างก็ได้หรือถ้าเอาง่ายๆคือเหมือนกับเป็น คนที่มีความสำคัญในการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับเฒ่าแก่หยีซึ่งเป็นคนอำเภอวังน้อยนะครับ คือท่านกำนันทรงผมต้องขออนุญาตท่านกำนันเอ่ยชื่อท่านมาอีกครั้งนะครับ เพราะว่าผมเองก็เป็นนักปกครองเป็นเจ้าหน้าที่ปกครองเหมือนท่านกำนันนะครับได้มีโอกาสคุยกับท่านกำนันเมื่อ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับเพราะว่ามีเป็นการประชุมสัญจรของอำเภอวังน้อยนะตอนนั้นอำเภอกำลังสร้างกำลังปรับปรุงห้องก็เลยมีการประชุมวนไปเรื่อย วันนั้นไปวนอยู่ที่วัดตะดงครับวัดตะดงผมจำชื่อวัดตะดงไม่ได้ ชื่อวัดเต็มๆอ่ะเอาเรียกวัดตะดงแล้วกัน ในขณะที่กำนันกำลังยืนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยผมเห็นพอดีผมจ้องอยากจะคุยกับแกนานละ ยืนคุยกันกับในกลุ่มผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผมก็เข้าไปหาเลย ผมก็รู้จักกันหมดอะครับกลุ่มนี้ไม่ได้ผมก็บอกกำนันครับสวัสดีครับ นั้นผมถามกำนันเรื่องนึงอะผมผ่าไว้กลางวงเลยนะ ทุกคนรู้จักผมก็ทักทายกันก่อนผมถามกำนันทรงว่า กำนันครับเหรียญก้นแมลงสาบเนี่ย มีสร้างเหรียญทองคำไหมครับท่านกำนัน ท่านกำนัน ก็คุยกับผมครับหันมาตอบกับผม แต่ก่อนจะตอบท่านฟังถามแล้วท่านอึ้งไปนิดนึงสตันไปประมาณ2 วิ แล้วคำพูดที่ท่านตอบมาเนี่ย เป็นแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยสิ่งที่พูดนี่คือคำพูดของท่านกำนันเลยอาจจะแบบ ไม่ตรงเป็นบางคำแต่ประมาณแบบนี้เลยว่า แกร้องเงี้ยเจะขึ้นมานิดนึงจิขึ้นมานิดนึงว่า รุ่นที่กูอยู่มันไม่มีนะ แต่ตอนหลังเซียนมันบอกว่ามีว่ะ อะไรอย่างเงี้ยท่านพูดประมาณนี้ผมเนี่ยซึ่งแบบ ผมก็ไม่กล้าถามต่อละเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมเชื่อว่า โดยธรรมชาติเนี่ยนะครับเนื้อพิเศษ นะจริงๆแล้วถ้าเราถามได้มีโอกาสได้คุยกับ บ้านที่เป็น เหมือนกับเป็นเจ้าของเป็นแกนหลักในการจัดสร้างเหรียญรุ่นนั้นที่มีเนื้อพิเศษโดยเฉพาะเนื้อทองคำเนี่ย ควรจะต้องมีติดบ้านนะครับ ไม่มีติดอยู่ที่บ้านก็อาจจะแบบให้ญาติพี่น้องญาติสนิทไปอะไรอย่างเงี้ยต้องมีประวัตินะครับว่าให้อาจจะให้แบบผู้ว่าอะไรมันอีกเรื่องนึงนะฮะเรื่องอยู่ในบ้านก็ต้องอยู่ท่านต้องรู้ว่ามี นะครับท่านต้องรู้ว่ามี ผมเลยไม่กล้าถามต่อเลยว่า มีไม่มีในบ้านเพราะท่านบอกแล้วว่ารุ่นกูกลัวไม่มีนะเขาว่าไม่กลัวไม่มีนะแต่ทำไมรุ่นหลังเซียนบอกว่ามันมีว่ะ ก็ลองคิดเอากับคำพูดนี้ของท่านกำนันนะครับ ลูกชายของท่านเจ้าแก่หยีนะครับ นะ ท่านกำนันก็ไม่ได้ว่า ไม่รู้จักพระนะกำนันท่านห้อยหลวงพ่อออดรุ่นแรกนะครับที่คอ บล็อกกากยันใหญ่ผมเคยส่องแล้ว นะแล้วก็ลูกน้อง หรือว่า อะไรคนที่รู้จักท่านท่านก็แจกเหรียญก้นมาสาไปเยอะนะครับเด็กแจกให้เนี่ยช่าง ที่ทำอยู่อบตเนี่ยเยอะแยะไปหมด นะครับ ด้วย เหตุการณ์นี้ทำให้ผมมีความมั่นใจขึ้นมาว่ามันไม่น่าจะมีการสร้างนะครับนี่ก็ย้อนลงไปอีกจากที่เคยเห็นในกลุ่มในการโชว์เนี่ย ผมก็เห็นโชว์เนื้อทองคำเลี่ยมทองอยู่องค์หนึ่งนะ แต่คนที่เอามาโชว์ผมมาเล่นตอนหลังเนี่ยผมเห็นเขาโชว์แต่ข้างหน้าข้างหลังเขาไม่โชว์แล้วโอ้โหภาพไกลด้วยบอกทองคำของคนนั้นคนนี้ เขาก็คนเข้าไปกดไลค์ใหญ่เลยโอ้หายากเป็นระดับตำนานอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ไอเราก็แคปหน้าจอมาขยายอย่างเงี้ยขยายดู มันก็ดูไม่ชัดหรอกเพราะถ่ายแบบแหมมัน ก็บอกว่ามันถ่ายมาแล้วมันดูไม่ชัดแต่ว่าพอขยายจริงๆมันก็พอจะเห็นเค้าโครงแล้วว่า เนี่ยหน้าไม่สวยอย่างเงี้ย เนื้อทองคำมันโคตรคมนะผมบอกให้นะเนี่ยเนื้อทองแดงเนี่ยบล็อกนี้อย่างบล็อกนี้บล็อกตาหยีเนี่ย เห็นไหมครับนี่ดูนะเนี่ย ไอ้ตรงขอบเดี๋ยวผมหาไม้จิ้มไม้ผมอยู่ไหนเนี่ยเอางี้ก็ตรงขอบเสมาด้านในมันจะเป็นแหลมๆมันจะคมกริบเลยเนี่ย นะครับผมเคยเจอเนื้อเงินเก๊เนี่ยที่เขามาลงในกลุ่มแล้วนั้นที่ก็ว่าที่ก็ทักกันไปว่าเก๊เนี่ยแล้วก็ไปพิสูจน์กันอ่ะ มันไม่คมอย่างนี้นะ มันจะดุ้นมันจะทื่อๆด้วนๆน่ะ นะครับ ทองคำนี่ขยายมาก็ไม่ค่อยคมครับผมดูแล้วคือถ้าพระมันคมมันต้องเห็นน่ะ นะครับก็สงนสงสัยมานานจนมีวันนึงเนี่ยผมมีโอกาสนะ โอกาสได้เห็นภาพข้างหลังเหรียญนั้น โดยที่ไม่ตั้งใจ คือผมได้ทำการไปรับพระที่ผมประมูลหลวงพ่อออดเนี่ยจาก เอาเป็นว่า น้องนี่ผมอ้างชื่อได้เพราะว่าผมไปรับพระจากเขาผมประมูลพระเขามาเนี่ยรุ่นนี้เลยเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเหรียญนี้ด้วยแหละ เนี่ยเหรียญนี้ผมน่าจะเช่ามาจากเขา ใช่แหละเหรียญนี้แหละผมจำได้พระผมซื้อมาเนี่ยผมประมูลเหรียญนี้มาจากเขาสมัยก่อนแล้วก็ไปรับที่ร้านเขาน้องเอกคันหาม ก็เผอิญไปเจอกับน้องท่านหนึ่งพอดีนะครับที่เขาก็เล่นซื้อขายอยู่เนี่ยก็คุยกัน ผมก็คุยถึงรุ่นนี้แหละพอดี ที่ต้องเล่าอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะอยู่ดีไปคุยเรื่องนี้ได้ไงเพราะผมรับเหรียญรุ่นนี้ไงผมเลยคุยว่ามันมีเรื่องเก๊เรื่องแท้ดูยังไงอะไรเงี้ยผมดูตัวแทงเงี้ยตั้งแต่สมัยแรกแล้วผมไม่ได้ดูร่องข้างในหรอกเพราะว่ามันดูยากเวลาเราดูจากภาพถ่ายมันซื้อไม่ได้ พอผมพูดถึงเรื่องทองคำปุ๊บ ไอ้น้องนี่ก็เอ๊ะขึ้นมาพอดีมันจำได้ว่ามันเคยแคปภาพไว้ตอนที่เขาสมัยก่อนที่เขาโชว์ทั้งหน้าทั้งหลัง ผมว่าอ้าวงั้นขอดูหน่อยสิ มันก็หาภาพผมโทรศัพท์มันบอกเก็บไว้นะหาเผอิญเจอพอดีเลย พอเปิดหลังมาปุ๊บปั๊บโอ้โห มันไม่เป็นรอยแทงอย่างนี้ครับ มันเป็นตีโค้งไปเลยครับ มันไม่เป็นเนี่ยมันไม่เป็นรอยอย่างเงี้ยเนี่ยรอยแหลมๆที่มันไปอย่างเงี้ยไม่เป็น เนี่ยไม่เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ย เอาใจชี้ก็ได้ผมหาไม้ผมไม่เจอละ เนี่ยมันไม่เป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับนี่มันไม่เป็นอย่างเงี้ย ที่มันเป็นแหลมๆเห็นไหม แต่ เป็นโค้งเลยมันเป็นแบบเหมือนตัวเก๊อะ ก็เลยไม่รู้ว่าเหรียญนะมันเป็นเอาบล็อกเก๊ไปทำเป็นทองคำมาขายสมัยก่อนหรือว่าเอาไปชุบผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมไม่เห็นเหรียญจริง บอกเลยวันนั้นเห็นแล้ว รู้เลยว่ามันเก๊แล้วว่ามันเราคิดแล้วว่ามันเก๊แต่เราไม่เห็นข้างหลังเราพูดไม่ได้ไง แล้วก็อยู่ดีไปสวดเขากลางกระทู้ไม่ได้เขากำลังชื่นชมมันอยู่นะครับ และอีกครั้งหนึ่งนะครับที่อีกครั้งที่เรื่องเนื้อนาค แอดมินผมนี่แหละช่างเลี่ยมพระบอกชื่อไปก็รู้ว่าใครอ่ะ เขาเคยได้เลี่ยมเนื้อนาค นะครับเขาเคยเลี่ยมเนื้อนาค แกก็ก้ำกึ่งที่แรกก็พูดไม่กล้าไม่รู้ยังไงแต่ผมดูจากรูปที่แกถ่ายเก็บไว้มันเก๊อยู่แล้ว จนตอนนี้เขาก็เข้าใจแล้วว่ามันไม่ดี ประมาณอย่างนั้นแล้วกันนะครับซึ่งมันทำให้เกิดเขาเรียกว่ามันเกิดการปรากฏของเหรียญในทองคำ ตัวจริงที่พี่ชายนักเล่นพระมีชื่อเสียงไปเห็นจะไปดูซื้อที่ไหนเพื่อซื้อ มันเก๊ ภาพถ่ายที่โชว์มันก็เก๊คนละเหรียญกันเท่ากับทองคำ2เหรียญนี่เก๊2เหรียญแล้วนะ เนื้อนาคนะครับที่ผมบอกเนี่ยที่ช่างเลี่ยมพระผมเจอเนี่ยก็ไม่ดีอะครับ เก๊แน่นอน และอีกครั้งที่มีมือเก่าเขาโชว์เนื้อนาคนี่เลี่ยมพลาสติกแล้วถ่ายมาเบอร์แต่ไม่โชว์หลังเนี่ยผมก็ตีเก๊อยู่แล้วครับ เพราะถ้าเหรียญมันแท้คุณต้องกล้าโชว์หน้าโชว์หลังสิครับ ถ่ายมันชัดเหมือนที่คุณขายภาพขายผ้า ดังนั้นการพบเจอที่ผมเจอเองเนี่ยนะจาก4ครั้งเนี่ย เนื้อตำนานเนี่ยมันเก๊ทั้งหมด แล้วทำให้ผมจะเชื่อได้ไงว่ามีเหรียญรุ่นนี้สร้างอยู่จริง ก็อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของท่านที่รับฟังอยู่นะครับว่าท่านจะเก็บคำพูดของผมที่ประเมินออกไปเนี่ย ไปเป็นน้ำหนักแค่ไหนจะไม่เชื่อเลยก็มันก็แล้วแต่ท่านนะครับเพราะมันโอกาสที่เราจะเช่าซื้อเหรียญพวกนี้มันก็ลำบากยากถ้ามีจริงก็ วาสนาดีมีเงินพอก็คงได้ซื้อครับ แต่ถ้ามีเงิน วาสนาไม่ดีเจ้าของเขาก็ไม่ขายเราถึงเวลาขายก็ไปขายคนอื่นเยอะแยะไปนะครับ เพราะฉะนั้น ผมขอพูดคำนี้แล้วกันว่าอัปเดตข้อมูลณปัจจุบันวันนี้ที่ผมทำคลิปคืนวันที่9คืนวันที่9วันเดือนมกราคมปี2566ปีใหม่นี่แหละผมทำเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงคลิป ส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่า จากการหาข้อมูลทั้งจากบ้านคนจัดสร้าง ผมเชื่อว่ารุ่นนี้ไม่มีการสร้างเนื้อทองคำณเวลานี้นะ ผมเชื่อว่าไม่มี จะใช้คำว่าเชื่อว่าไม่มีการสร้างก่อนนะครับ ผมไม่บอกว่า ไม่มีเลยนะเชื่อว่าดีกว่าว่าไม่มีแต่ถ้าวันหนึ่งมันเกิดมีขึ้นมาเนี่ย ผ่านการพิสูจน์นะครับ ด้วยตัวตัด อย่างที่ผมเคยโชว์ตัวตัดรอบที่แล้วเนี่ยภาพยังอยู่นะครับเนี่ยผมเอาภาพให้ดูก่อน ภาพตัวตัดรอบที่แล้วว่า ผมมีเหรียญรุ่นนี้อยู่ทั้ง3บล็อก บล็อกตายันเปิดบล็อกแรกนะครับนี่เห็นไหมยันเปิดบล็อกแรกนี่ผมเขียนเลย เหรียญที่1ยันเปิดแล้วก็บล็อกตาหยีซึ่งเป็นบล็อกที่2และบล็อกตาเปิดหน้าผากแตก คือบล็อกที่3มันเป็นตัวตัดเดียวกันทั้งหมดดังนั้นเนื้อทองคำเนื้อนาคนะครับ ไม่ว่าเหรียญจะอยู่ที่ใคร บ้านไหนตระกูลไหนที่มีชื่อเสียง มีความน่าเชื่อถือ มันไม่ใช่คำตอบครับคำตอบมันคือเหรียญในมือ เหรียญที่จะมาคุยพิสูจน์กันว่า มันเป็นตัวตัดแบบนี้ไหม ถ้าใช่ก็ชัดเจนมีการสร้าง ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆของสายหลวงพ่อออดนะครับ แต่ถ้ามันไม่มี มันก็ว่ากันตามความจริงครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรไม่มีคือไม่มีครับมันก็ยังมีเหรียญแท้ๆในทองแดงให้เราสะสม สวยๆอย่างนี้เยอะครับหน้าแดงหลังแดงผิวไฟท่วมๆอย่างเงี้ยผมจะเก็บแต่อย่างนี้เท่านั้นนะครับ งั้นก็ วันนี้เนื้อหาผมก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับในการ พูดถึงเนื้อพิเศษเนื้อตำนาน ที่เล่าขานกันมาเป็น 10-20 ปีว่ามันคือเนื้อทองคำเนื้อนาคในรุ่นนี้นะ ถ้ามีจริง วันหนึ่งผมมีวาสนาบุญถึงขอให้ผมได้เห็น เหรียญแท้ๆแม้จะเป็นเพียงภาพถ่ายแบบเนี้ย ขอให้เห็นนะครับ นะ หน้าหลังชัดๆผมบอกเลยว่าผมไม่ต้องดูตัวตัด รู้เรื่องครับ แต่ถ้าวันหนึ่งมันเกิดเสือกทำเนื้อทองคำ บอกขอพูดขอโทษที่พูดหยาบเสือกไอคนทำเก๊เนี่ยเขาเสือกทะลึ่งไปทำเนื้อทองคำแล้วเอาเหนียวนี้ไปถอดมา ก็ต้องขอดูตัวตัดเลยนะครับถ้าจะมีการซื้อขายกัน นะ ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งชั่วโมงนั้นนะครับ นั้นข้อมูลที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมพิสูจน์ด้วยตัวเอง ผมตามหาตัวเองไม่ว่าจะเป็นการไปคุยกับนางทรงที่เป็นลูกชายของเฒ่าแก่หยีนะครับผมคุยกับเซียนพระระดับ ประเทศที่มีชื่อเสียงระดับประเทศอยุธยารู้จักกันหมดนะเล่นสายพระออดมีเหรียญพระออดแชมป์อยู่ผมคุยถามข้อมูลตรงๆเลยผมเป็นคนพูดตรงๆไม่มีใครยืนยันสักคนว่ามี นะครับ ดังนั้นชั่วโมงนี้ผมจะตีว่าเหรียญรุ่นนี้ ยังไม่มีทองคำ น่าจะไม่ได้มีการจัดสร้างทั้งเนื้อทองคำและเนื้อนาคนะครับ ส่วนความจริงข้างหน้าจะเป็นเช่นไร ก็รอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ ไม่เคยเห็น ใช่ว่าจะไม่มี แต่ถ้ามันมีสักวันเราต้องได้เห็นครับ EP ที่ 4 นี้ขอลาไปด้วย เหรียญก้นแมงสาบบล็อกตาหยีนะครับ แดงหน้าแดงหลังเท่านี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบครับ สวัสดีครับ แล้วพบกัน EP ที่ 5 ครับ กับพระสมเด็จยุคต้นหลวงพ่อออดวัดบ้านช้าง สวัสดีทุกท่านครับ